พารวยสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมก็สิมาตามแนวทางของพ่อสวัสดิ์โค้งสุดท้ายกันเนาะพี่น้องมื้อนี้ กับวันเสาร์ ที่15นะพี่น้อง มื้ออื่นวันที่16ก็แม่นวันหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็มาเบิ่งนำกันว่าพ่อเพิ่นสิให้ตัวใดมา มาเบิ่งนำกันพี่น้องบ่กันเสียเวลา เวลามันหน่อยแล้วโค้งสุดท้ายแล้ว พ่อเพิ่นก็ให้มา พ่อเพิ่นก็ให้มาอยากช้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ วันที่16เป็นหยังคือเขียนว่ารัฐบาลไทยเพราะว่า ลาวพัฒนา พ่อสวัสดิ์ก็มีนะย่าน FC งงนะ ย่าน FC งงว่า ลาวหรือไทยนะ เพราะว่า ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ก็แม่นอยู่ที่พี่น้องเลย บ่แม่นบ่แม่น โอ้ ยเขียนติดกันเอารถพี่น้อง ของพ่อสวัสดิ์คือเก่าหั่นล่ะ เขียนติดกันห่างกันโพด เด่นบนล่าง เพิ่นก็มีอัน คล้ายๆอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ คล้ายๆอันลาวพัฒนาเนาะมีเด่นบนล่าง ลาวพัฒนาก็มีบนล่าง เด่นบนล่างมี0มี2มี3อันนี้เด่นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะสายวิ่งสายลูดเฮาก็เอาไปวิ่งไปลูดได้ เพราะว่าเพิ่นเน้นให้ที่0กับ3เน้น0กับ3เด้อพี่น้องเด้อสายวิ่งสายแล่น เดี๋ยว FC ขี้งง0กับ3เด้อพี่น้อง เด่น0กับ3ส่วนจับคู่06เอ้ย60เอ้ย60 62เป็นเจ้าของเป็นผู้เขียนแต่แท้ยังอ่านบ่ถูก บอกกับ หัว63 FC หูอยู่แล้วเนาะ คันอ่านบ่ผิดเขียนบ่ผิดบ่แม่นเพชรพารวย70 72 73 30 32นี่มากันได้ตัวนี้ เลขเด่นนี่มากันได้ตัวนี้เพราะเพิ่นจับ30ให้นำ จับ30 32ให้นำ มีเบิ่น33พร้อม เก้าคู่พี่น้อง แต่ก็มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อมีตัวเน้นอยู่ มาเบิ่งบัดนี้ เน้น เน้นล่าง ให้เน้นล่างเด้อพี่น้องเด้อ ให้เน้นล่าง เน้นล่างกันบน โอ้ยตัวหนังสือ ปานขี้นกเขา พี่น้อง เน้นบนกันล่างเอ้ย เน้นล่างกันบน เน้นล่างกันบน มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ เน้นที่โอ้ย สาธุขอให้มา60เด้อเพราะว่าจัดไว้แล้ว70 73 63เก้าคู่ เก้าคู่เน้น4คู่ที่พี่น้องบ่หลายเด้ เอาพี่น้องเฮาบาดนี้แคปหน้าจอเอาบาดของพ่อสวัสดิ์โค้งสุดท้ายละ เด่นบนล่างนี่มี0มี2มี3นี่เน้น0กับ3จับคู่60 62 63 70 72 73 30 32หลักก็33เด่นที่60 70 63 73 4คู่พี่น้อง หลายคู่ก็จริงแต่ว่าเน้นแค่4คู่ ก็อย่าลืมกลับตัวนำเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเพิ่นว่าเน้นล่างกันบนเน้นล่างกันบนเด้อพี่น้องให้ว่าเน้นล่างเราต่อไป นะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ถ้าชอบก็คือไปหาลอตเตอรี่กันเอานี่ลายมือพ่อเพิ่น หรือว่าขี้แคปเอาลายมือพ่อเพิ่นก็ได้นี่ อันเดียวกัน นี่มันบ่ชัด มันจอดบ่ชัดตัวเนี้ย ลายตา เอาขอบบุญขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานสู่ผู้สู่คน ทั้งพ่อสวัสดิ์ทั้ง FC ที่เบิ่งนั่นล่ะ มื้ออื่นให้มันๆแห้งๆปังๆกัน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม